สวัสดีเจ้า ต้นหอมต๊ะตอนยอนมาแล้วนะเจ้า หลังจากตี้บ่ได้ทำคลิปมาเมินขนาด ก็มีหลายคนมาถามว่าทำไมบ่ลงคลิป ขอขอบคุณเพื่อนๆ ปี้ๆ ลุงป้าน้าอา ตี้คิดถึงต้นหอมนะเจ้า ป๊าดโต้ ช่วงนี้ต้นหอมอิดขนาดเจ้า เนื่องจากว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ต้นหอมต้องเฮียนพิเศษช่วงแลงนะเจ้า เสาร์อาทิตย์ก็ต้องเฮียนออนไลน์แหมนะเจ้า เฮ้ย อิดขนาดเหมือนกั๋นนะเจ้า แต่ก็คิดถึงทุกคนนะเจ้า ช่วงนี้ปิดเทอมแล้ว ต้นหอมจะปาทุกคนไปแอ่วนะเจ้า ใก้ๆ ภูซางบ้านเฮานี่นะเจ้า ตี้นี่เลยเจ้า ดารินคาเฟ่ mini zoo อยู่บ้านต้าคำ อำเภอเทิง จังหวัดเจียงฮายนะเจ้า บรรยากาศน่าแอ่วขนาดเลยทุกคน ต้นหอมบ่ได้ถ่ายภายในร้านมาหื้อนะเจ้า แต่จะถ่ายบรรยากาศรอบๆ หื้อดูเน่อ มีสนามเด็กเล่น แล้วก็มีตี้หื้อระบายสี มีสวนสัตว์หื้อดูตวยนะเจ้า สวนสัตว์ก็ดูฟรีนะเจ้า บ่มีก้าเก็บบัตรอะหยังสักอย่าง
เฮ้ย ต้นหอม นี่อย่างนั้น เธอทำอะไรอะ ทำอะไรอะ
มันจะกัดหัวเพื่อนออกไปนะ
บอกละ มันสงสัย เห็นปะ แต่ปะ ดูบ้านกระต่ายสิ ล็อกหู
รับอย่างสบายใจ
เออ รับอย่างสบายใจ นี่มันมีหน้าต่างนี่
ห้ามครับ ไหนอะ
ไหนอยู่ไหนอะ
ไม่รู้สิ มันอยู่ในรู
มันน่าจะอยู่ในรู มันน่าจะรับอยู่ อาจจะอยู่ในบ้านมันเนี่ย
อยากดู เฮ้ย ไม่อยากใส่อะไร
ชินกี้
ใส่ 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 นี่หนู ปากแตก เออ กัดของขาดเลย
อ๋อ ได้ช็อตเด็ดเห็นเหรอ มันยื่นลงมาพอดีเลย มันนึกว่าเขาจะเอาอาหารให้มันแบบ
น่ารักอะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ห้ามเกาะแขนครับ นั่น นั่น ระวังมันกัดมือนู่น อุ้ย หนูกับกระต่าย อยู่ด้วยกัน มิ้น หมูแคระ ไก่แจ้
ไก่แจ้ เอ้า มีปีก ตกใจ เป๋นใดพ่องเจ้า mini zoo บ้านเฮา ถ้าเพื่อนๆ บ่มีตี้แอ่วก็แวะมาแอ่วกั๋นได้นะเจ้า มาก็ง่ายนะเจ้า ติดถนนใหญ่เลย จะใดวันนี้ต้นหอมก็ขอลาไปก่อนนะเจ้า ถ้ามีโอกาสต้นหอมจะลงคลิปใหม่หื้อดูเน่อ วันนี้เต้าอี้ก่อนนะเจ้า บ๊ายบาย